สวัสดีค่ะ วันนี้รักชวนเข้าครัวนะคะ เราจะทำเส้นเล็กแห้งลูกชิ้นหมูกันค่ะ เราจะทำก๋วยเตี๋ยวทานกันโดยที่เราไม่ง้อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามาทำกันเลยจ้า เราเริ่มที่เจียวกระเทียมก่อนเลยค่ะ กระเทียมของเราเหลืองได้ที่นะคะ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะ เริ่มจากกระเทียมเจียวค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะ ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการลวกเส้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชด้วยนะคะ เพื่อเวลาเราลวกอะค่ะ เส้นจะได้ไม่จับกันเป็นตัวนะคะ เดี๋ยวลักจะลวกลูกชิ้นก่อนเลยค่ะ แล้วตามด้วยผักกับเส้นค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเส้นเล็กค่ะ แล้วผักของเราก็เป็นผักคะน้านะคะ แต่ถ้าใครชอบผักอะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนเส้นก็ตามชอบเลยค่ะ ลวกเส้นกับผักได้ที่แล้วก็เอามาใส่ในน้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวที่เราทำไว้ค่ะ ก็คลุกเคล้าเส้นกับน้ำให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาลูกชิ้นมาใส่เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่น เป็นเนื้อหมูหรือว่าหมูบดหรือว่าอะไรก็ใส่แทนได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นค่ะ เติมผักชีต้นหอมลงไปค่ะ พริกไทยป่นค่ะ แค่นี้หน้าตาก็น่าอร่อยแล้วนะคะ แต่เรายังขาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือถั่วป่นค่ะ เดี๋ยวใส่ถั่วป่นด้วยนะคะ จะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ เพราะรักไม่ได้ใช้น้ำส้มนะคะ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ มีก๋วยเตี๋ยวกินโดยไม่ต้องง้อหม้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ